ครีมนะฮะ ตัวครีมนี่ต้องใช้ยังไงอะไรยังไงฮะ
ตัวครีมเนี่ยนะครับใช้แค่หลังอาบน้ำนะครับ ตอนเช้าแล้วก่อนนอน
ครับ
นะครับวันละสองครั้งเท่านั้น
อืม
นะครับ วิธีทานเนี่ยง่าย ๆ มากไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีอะไรที่จะแบบว่ายากสำหรับบิ๊กเบน
ครับ
เราเคยสาธิตไปหลาย
นะครับ
ครับ
รอบแล้วนะพี่กระดา
เราเคยสาธิตแล้วจะเอาอีกรอบไหม
อืมก็ดี
เอ้าคุณก๊อฟเดี๋ยวนะเขาถามว่ามีโรคประจำตัวทานได้ไหมบิ๊กเบนแค
เออ
ต้องถามก่อนว่าโรคอะไรนะครับ
ปมา โอ้เนาะ
อืม SMS มา
ใช่ต้องถามก่อนว่าโรคอะไรนะครับ
โอ้ใช่ใช่
ตอบมาก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตอบให้ว่าคือว่าจะทานได้ไหม
เออ
อืม
ก็เอายกตัวอย่างที่โรคที่มันเป็นอยู่แล้วทานไม่ได้สิ
มีข้อห้ามนะโอ
จริงๆนะ
้
เช่นอะไรอ่ะ
ถ้าอ่ากรณีนะครับอย่างโรคที่ทานไม่ได้จริงคือโรคที่เป็นเรื่องของโรคความดัน
เออความดันไม่ควร
อืม
ใช่นะครับความดันไม่ควรเพราะความดันสูง
ความดันสูง ความดันต่ำได้ไหม
ใช่ครับ ความดันต่ำก็คือก็พอทานได้นะแต่
ทานได้เพื่อกระตุ้น
อ๋อพอทานได้
สูงเนี่ย
ให้มันมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ
แต่ความดันสูงไม่ควร
ใช่ครับ
แล้ว
อืม
เพราะว่าตัวนี้อย่าลืมว่ามันมีสารกระตุ้นพวกเอ่อเขาเรียกว่าสารสกัดจากหอยนางรม
โรคอะไรอีกฮะ เออ
อืม
นะครับ พวกโสมนะครับ
ฮะ
พวกเรียกว่าใบดาเมียนะเอ่อใบดาเมียนาสกัด พวกแฟกสี่
ครับ
อืม
อืม
พวกนี้เนี่ยทานเข้าไปแล้วมันอาจจะตุกเอ่อกระตุ้นอารมณ์ค่อนข้างเยอะ
อืม คือมันกระตุ้นเลือดให้สูบฉีดกระตุ้น
ดังนั้น ใช่ มันบางคนที่มีเรื่องของความดันสูงอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะแบบกระตุ้นมากขึ้นทำให้เกิด
ก็จะกลายเป็นเออ เออ
อย่างนี้สิถ้าเกิดว่าคนที่ไม่สามารถที่จะทานได้ก็ใช้เป็นครีมนวด
ภาวะเอฟเฟกต์กับร่างกาย ใช้ครีมนวด
ช่วยดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือเอางี้คือเลือกเอานะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ
เออ ใช่
ใช่
ก็ทานไป
อืม
อืม
อ่า
นะฮะ
ใช่
ใช่
แล้วก็นวดไปด้วย
ครับ
นวดไปด้วย
ใช่ครับ
คือขึ้นขึ้นทางด่วน
ถูกต้องครับ
แต่คนไหนที่มีโรค
อืม ก็ช้าหน่อยแล้วกัน
ประจำตัวก็ต้องอาศัยเวลานิดนึง
ใช่
เออ
นะฮะ
ครับ
ก็ต้องขยันนวด
ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวครีม
คือต้องบอกนิดนึงนะครับ
นี่มะ
ท่านผู้ชมหรือว่าแม้แต่ทางคุณดีคุณน้องเองเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ตัวบิ๊กเบนเองเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้แล้วหรือว่าทานเข้าไปแล้วมันเห็นผลปึงปังเลยไม่ใช่
เออเออเหมือนไว
เออ
นะครับ
อาก้ามะ
คือบางคนไม่เหมือน
ฮะ
เออ
ไวก้านต้องบอกว่าต่างกัน
ถ้าเห็นผลปังๆผมว่าน่ากลัวนะ
ใช่มันมีเอฟเฟกต์เยอะนะครับ
ใช่ไหม
อย่างนั้นน่ะ
โอ
อืม
คือลูกค้าบางคนโทรมาบอกผมอะอย่างเมื่อเช้าโทรมา
้
เออ
ทำไมใช้วันสองวันแล้วมันไม่เห็นผลเลย
โอ้ยตาย
อ่า
คือสภาพร่างกายอะ
ถ้างั้นคือยาพิเศษนะฮะ
ใช่คือมันต้องฟื้นฟูก่อนไง
อ๋
ฮะ
ฟื้นฟูเสร็จแล้วมันค่อยจะมีเขาเรียกว่าผลตามมาเรื่องของการทานเข้าไป
อ ค่ะ
ครับ อย่างที่เราเรียน
อืม
ใช่
ให้ทราบนะครับว่าคือถ้าคุณมีสุขภาพที่ดี รับประทานอย่างต่อเนื่อง รับประทานอาหารควบคู่กับเอ้ยไม่ใช่รับประทานบิ๊กเบนควบคู่กับอาหารครบ 5 หมู่
อ่าแล้วก็ออกกำลังกาย
เห็นผลเร็วออกกำลังกายนู่นนี่
ใช่
เนาะ
20 วัน ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกได้ละ
ใช่ครับ ประมาณยี่สิบวัน
แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายอาจจะไม่ค่อยพร้อมต้องอาศัยเวลาในการซ่อมแซมเยอะหน่อย
ใช่ครับ
ก็ใช้เวลา
อืม
ประมาณสามสิบวัน
ประมาณ 30 วันหรือว่า 1 เดือน
ใช่ครับ
หนึ่งเดือน
ใจเย็นๆนะ
ใช่
เนาะเอออยากให้คุณพี่คนเนี้ย
ใจเย็นๆนะ เออ
ไม่หรอก
ที่ถามมาโทรเข้าไปที่บริษัทนะไม่รู้ว่าใครอ่ะ
ครับ เบอร์อะไรครับบริษัทของเรา
ศูนย์สองห้าสาม
ครับ
ห้าสามศูนย์สี่เก้าศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์สี่เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
นะลองโทรมาคุยกันก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร
ขึ้นหน้าจอตึ๊ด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 อยู่
อืมนี่
อืมหรือหรือโทรมาที่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามห้าเก้าเก้า
นะฮะ ครับ
เก้าหกห้าห้านะครับ
หกห้าห้า
ได้เลย
อืม
นะอันนี้เดี๋ยวคุณก๊อฟรับสายแล้วก็ตอบให้เลย
นะครับ ใช่นะครับ
เนาะ
แต่
ถูก
เออ
นี่ว่าไอ้ตัวครีมเพิ่งมานานเนี่ย อย่าลืมว่าปกติเนี่ยไอ้รูปากช่องคลอดเนี่ยของผู้หญิงเราเนี่ย
ฮะ ครับ
คือจริง ๆ ผมก็อยากให้ลูกค้าใช้ตรงวัตถุประสงค์นะ
อืม
อืม
คือความลึกของรูปากช่องคลอดจากปากช่องคลอดลึกเข้าไปเนี่ย
อ่า
อันนี้ไม่เคยล้วงนะ แต่คือเป็น
ฮะ
อืม
ผลวิจัยครับเขาสำรวจ
อ๋อ
อ่าพูดได้พูดได้
มานะครับเขาบอกว่าจากปากช่องคลอดลึกเข้าไปของผู้หญิงเนี่ยโดยประมาณประมาณ 4 นิ้วความลึก
อ่า
ดังนั้นถ้าขอถ้าปิกาจูหรือน้องชายผู้ชายเราเนี่ย ถ้า 5 นิ้วเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงเจ็บได้แล้ว
เออ อ๋ออ
อ
ดังนั้นนะครับ
ืม
การที่ทำให้เรียกว่ามีเพศสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบเนี่ย เราควรทำให้มันใหญ่
เออ
ไม่ใช่ทำให้มันยาว
อ๋อ
อ๋อ ให้คือมีความกว้าง
อ๋อก็คือให้มันให้มัน
ถูกต้องครับ
อ๋อ
คับเต็มที่
ถูกต้องครับ
มากกว่าที่มันจะแบบว่ายาวแทงทะลุไป
เออเออเออ
ใช
คือถ้ายาว
อย่างนี้
่
ไปมัน
เก้านิ้วคุณก๊อฟก็หาแฟนยากแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ
อ๋อมีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
อ๋อมีอะไรใช่ป่ะ
เขาเข้าทีละครึ่งฮะ
ฮะ
เข้าทีละสองนิ้วไง
อ๋อค่อยๆค่อยๆขยับขยายเข้าไป ขอให้คุณผู้หญิงคนนั้นช่วยซื้อเฮอร์รอกไปทานหน่อยนะคะ
ค่อยๆเจาะค่อยๆเจาะค่อยๆเจาะ
เพราะว่าเป็นห่วง อันนี้พี่น้องเป็นห่วง
นี่นี่จีชีฮอลล์ด้วยการกินเฮอร์ลอกเข้าไปนะครับ
เพราะคุณ
เราใช้บิ๊กเบนคู่กัน
เออ
เออ
ต่อให้คุณมีแค่ความลึกแค่สามถึงสี่นิ้วนะ
อ่ะคู่กัน
ตรงนี้ช่วยให้ลึกกว่ากว่าสี่นิ้วด้วย
อืม
เหรอ
ดังนั้นใช้สองตัวนี้คู่กันแล้วทำให้เจียวเลย
อะไรคุณต้องให้ฟังให้แยกนะ คือ
จริงๆ
เออ
ผู้หญิง คือคุณผู้หญิงทานอันนี้ คุณผู้ชายทานนี้หรือว่าผู้หญิงผู้ชายกินอันนี้
เออ ยังไง
อ่าไม่ใช่ ผู้หญิงอะทานตัวนี้นะครับทานตัวนี้
ยังไงพูดยังไง คือผู้หญิงคือสัคุณภรรยาทานสีเธอ
ผู้หญิงอะเฮอหลอก
ใช่
หรอก
อ่าสีชมพู
ผู้ชายทานตัวนี้
เออเดี๋ยวคุณผู้ชมงงเอาไปทานคู่กันเลยแย่
สีขาว
ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วจะเจ็บมากแค่ไหน
เลยนะ
คือว่าทานคู่กันปรากฏว่าไม่รู้ใครสามีใครภรรยา
เออ ทีนี้เดี๋ยวสับเพศกันงงเลยทีนี้
งงไง
เออ
เออดีหนึ่ง
คือคุณผู้หญิงต้องทานเฮอร์ล็อกกล่อง
ใช่ครับ
อ่า
สีชมพูคุณ
ขออนุญาต
คุณผู้ชาย
ผู้ชายบิ๊ก
ถือเอาไว้ติดมือ
ทานบิ๊กเบนแคป
เบน อ่า
อื ม
นะครับ
นะฮะ อย่างนี้ถึงจะถูกต้อง
นี่ค่ะคุณผู้หญิงนะคะ
นะครับอ่ะอยากรู้แล้ววันนี้บิ๊กเบนมีโปรโมชั่นอะไร
โอ้โหโปรโมชั่นก็ขอบอกว่ายัง
อ่า
ครับ
เป็นโปรโมชั่นเดิมแต่ยังแรงอยู่เหมือนเดิม
ฮะ
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายปลายเดือน
นะครับ เพราะว่าโอ้โห นี่จะบอกว่ายอดขายดีจริงๆนะ
ทะลุเออ
ฮะฮะ
อันนี้คือจริงเรื่องจริง
ช่วย ช่วยรับโทรศัพท์ไม่ทันเลยวันวัน
นี่
ใช่
คุณก๊อฟ
เป็นผมผมก็ซื้อนะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยด้วยความที่คือผมเชื่อในบริษัท
เออ
ครับ
ไงมีความเชื่อ
ค่ะ
อ่าฮะ
มั่น เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นบริษัทยา
ใช
ครับ
เกรเตอ่ร์กุยเฮง
ครับ
ต้องค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนเจอร์โนวานี่เป็นบริษัทลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยต้องผ่านมาตรฐาน
ใช่ถูก
อย.
แน่นอน
นี่คือ
ต้อง
ทุกตัว
คือมั่นใจได้ว่าปลอดภัยอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยว
ผมก็ลองถ้าเป็นผมนะ
ผ่านทุกตัว
ผมรู้ผมไม่รู้หรอกว่าใช้ดีหรือไม่ดี ผมจะลองก่อน
โอเคมันเดี๋ยวทีมงานจดเลยนะครับ
ใช่ไหมเยี่ยม
คุณแอนดี้หนึ่งชุด
อ่าจัดไป
โอเคจัดไปนะครับหนึ่งชุดพันแปดนะครับ
แล้วไม่คิดว่าจะให้บ้างอะไรบ้างเหรอ
เออเนอะเอามาโปรโมชั่นอีก
คนเรา
นะครับโปรโมชั่นก่อนโปรโมชั่น
ทีสิ คุณ
อ่าโปร
ก่อน
ก๊อฟย้ำหน่อย
โมชั่นไงครับ
นะครับ อ่าโปรโมชั่นนะครับของ Big Ben เรานะครับ ตอนนี้ซื้อ Big Ben Cap 2 กล่องนะครับเราขายเพียงแค่
อ่า
1,800 บาทเท่านั้น ยังไม่พอเรายังแถมตัว
แถม
Big Ben ครีมให้อีกหนึ่งหลอดทันทีนะครับ
อ่า
คุ้มสุดๆ 1 เดือนเห็นผลเสี่ยวได้เบิ้ลได้ใหญ่ได้แล้วก็ยาวได้นะครับ
ครับผม เออ ถูกนะฮะ
นะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
หรือว่าแต่ว่าเที่ยวหน้าเราชวนคุณอะไรนะ
นะฮะ
คุณเต่า
คุณเต่าเบิ้ลได้ป่านนี้เบิ้ลหลายรอบแล้วมั้ง
ลูกศิษย์ เออ มานั่งคุยสักทีได้มาไม่รู้เนอะ
เอาละครับตอนนี้
อยากเชิญมา
2 กล่องนะครับ 1,800 บาท
ใช่ครับถือว่าถูกมากนะครับ
นะครับ รับไปเลยนะครับผมตัว Big Ben Cream
แล้วก็บิ๊กเบนครับ
อ่านะฮะตรงนี้นะครับ
นะหรือว่าจะโทรเข้ามาสั่งจองในรายการผ่านรายการเลยก็ได้
นะฮะ ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะพูดคุยในรายการนะครับ
นะ
ก็โทรเข้ามาได้นะครับที่
ครับ
2 3 3 1 9 นะครับ
เนาะ
นี่มีคนตอบมาข้อหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องเรื่องแบบนี้ไม่ต้องอายกันเนอะ
ก็หนึ่งครับ
นะฮะ
ไม่น่าอาย
สมัยเนี้ยไม่น่าอายแล้วเพราะว่ามันเป็นปัญหาสังคมนะคือถ้าเรื่องเรื่อง
อะไรฮะ
เรื่องสุขภาพไงเรื่องเซ็กอ่ะ
เซ็กน่ะเรื่องสุขเพศน่ะโอ้จริงๆมีคน
ผมว่าคนที่
มันเรื่องเด็กๆแล้วอ่ะ
แบบว่า
คือถาม
อืม
จริง
ว่าคนที่อายเนี่ย เคยมีเซ็กไหมหรือมีไหม
เออ
ๆโหเราทั้งร้อยคนเรามีหมด
มันต้องมีอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีเซ็กจะมีพวกเราเหรอไง
ไม่คือธรรมชาติเนี่ย
อืม
ถูกไหม
เราเกิดมาเนี่ยไม่ถ้าไม่มีเซ็กพวกเราก็ไม่ได้มานั่งตรงนี้นะ
ใช่ถูก
ครับ
เออพ่อแม่เราไม่มีเซ็กเราก็ไม่มานั่งตรงนี้เหมือน
ครับ
คือ
กันเออ
กำลังจะบอกว่าให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชม รายการของเรานำเสนอคือในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเหลือสำหรับคนที่มีปัญหา
อืม ใช
เราไม่ได้มาแนะนำหรือว่ายุยงให้คุณมีเซ็กกัน
่
ใช่
นะครับ ไม่
อืม
นะครับ
ได้เป็นงานแบบว่าเออให้แบบว่าตั้งหน้าตั้งตามีเซ็กไม่ใช่ เดี๋ยวต้องแยกแยะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เอ่อมีปัญหาอยู่เครียดนะครับอยากจะหาตัวช่วยเราก็นำทางออกมาให้
ใช่ใช่ อือหือ ใช่
ใช่
คุณนะครับ
นะ
วันนี้ขออนุญาตนะครับ เฉลยรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าใครเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้วกันบ้าง
ใช่ครับ
อืมใช่ใช่
อืม
ดีใจด้วยนะครับกับผู้ที่ได้รับรางวัล gift voucher ทางบริษัทไปนะครับ
ครับ มีใครบ้างเอ่ย
มีคุณณภัทรเรียมสมบูรณ์นะครับ รับ gift voucher 2,000 นะครับ
ครับ
คุณอดิศักดิ์สมจารี 1,500 นะครับ
ครับ
คุณมณภาประกอบกิจ 1,000 บาท
อืม
คุณวิเรวันทิติเจริญ 500 คุณพระพักษ์แซ่ริม 500 และคุณอมิตาทาทายัง
บ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
เคารพ
ไม่
500 บาทนะครับแม่คุณทาทาตอบคำถามเราด้วยไหม
อ๋อตกใจสะดุ้งเลยนะ
ใครอยากเป็น ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับ นี่เลยง่าย ๆ เลยนะครับ เพียงแต่คุณตอบคำถามของเรากันเข้ามาวันนี้คำถามของเราครับ
ตกใจเลย
ถามว่า
บิ๊กเบนแคปนะคะช่วยในเรื่องของโรคป้องกันอะไร
ป้องกันอะไร
ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้ชายอ่ะป้องกันโรคอะไร
อืม
พิมพ์หนึ่ง
เออ มะเร็งต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากนะครับ
พิมพ์สอง
มะเร็งปากมดลูก
มะเร็งปากงดลูก
พี่ก๊อฟเป็นกำลังใจให้นะคะ
ไฮเดอร์
ไฮเดอร์ด้วย
สู้ๆให้เด้อถ้าทางจะมาจากอีสาน
อ๋อ
คนอีสานแน่เลยอะ
แน่เลย
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามครับ จากพี่โก้ธีรศักดิ์
ใช่ครับ
อ่า
ครับคำถามถามว่า
ร้านนกใช่ไหมคะร้านพี่โก้เปิดมานานกี่ปีแล้ว
อืม
โหง่ายมากอยากตอบเลยอะ
อือหือ เนาะ
นะฮะเปิด
จริงๆ
พิมพ์ A
มานานกี่ปีแล้วพี่เอ
พิมพ์สามสิบปีพิมพ์ B สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปีครับผม
อืมนะฮะของรางวัลคือ
นะขอย้ำว่าเปิดมานานแล้วเนี่ยหนังสือเลยเลือกกันไป
ขอย้ำว่ามากมากกว่าสามสิบอ่ะ
เออ
อืมใบ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมนะคุณ
ให้ละมากกว่าสามสิบอ่ะ
เออ
คุณก็ไปมาเอง
เอางี้แล้วกันก็พิมพ์สามสิบห้านะครับ
ใช่ พิมพ์บีมาเลยครับหมดเรื่อง
แล้วก็ เออก็แค่นั้นแหละแล้วก็
พิมพ์บีแจกเลยครับสองเล่มนะครับ
เอามาอย่างนั้นเลยโอ้ใช่แจกแจก
คือคือส่งก่อนได้ก่อน
ใช
ใช่เพราะ
่
นะฮะ
ว่าคุณโก้ฝากมามีจำนวนจำกัดเหมือนกัน
เออ
ใช่ครับ
นะอืม
นะฮะรีบด่วนๆเลยส่งเข้ามา เอาส่งเยอะนะ
นะ
ส่งเยอะได้
ส่งเยอะได้
SMS เราได้ตังค์ไหมเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้อง
ได้
ถามทีมงานก่อนได้ตังค์ก็
ส่งเข้ามาได้เออส่งเข้ามาเราให้ไม่เป็นไรหรอก
เอออ่ะส่งมากันแล้วกันนะฮะ
มากน้อยแค่ไหนเราให้เออ
คือไม่ได้เดี๋ยวถ้าบอกว่าส่งก่อนได้ก่อน เดี๋ยวคนไม่ส่งเพราะคิดว่าเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมีคนส่งไปแล้ว เอา
ใช่
เออใช่
งี้แล้วกันส่งกันเข้ามาคือส่งเยอะ
เดี๋ยวสุ่มฮะ
เราก็จะคือจะบอกว่าวิธีการจับของเราเนี้ครับจะปริ้นเอ่อจำนวน
สุ่ม ใช่
อืม
ของ SMS มาแล้วเรา
อ่า
เราจะรัน
ก็จะ
ใช่
หมายเลข
ตัดใส่กระดาษนะครับ แล้วก็มาจับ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 นะครับ
จับจับใช่เดี๋ยวช่วยกันจับแล้วกันเออ
หูยเชยเชียร์ชาก็ได้ ขอนิรันดร์หมายเลขตามระบบแล้วแหมจับประดับมาตั้งแต่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วผมมานั่งคนคุณ
เออ ใช่ป่ะเอา
คุณผมว่าไอ้วิธีอย่างเงี้ยมันมันเขาเรียกอะไรมันชัวร์ที่สุด
นี่
มันสะอาดที่สุดใช่ไหม
ละ มันโกงไม่ได้
ใช่ไหม
อ๋อโอเคได้
อี random เนี่ย
เออใช่
ไม่รู้ว่ามันจะชัวร์เปล่า
เนาะ
เออ
มามาเดี๋ยวขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีดีไหม
ครับ ดีครับ
อือหือชุดแรกเลยนะคะ ขอเป็นเฮอร์ร็อก
เฮอร์ล็อก
เอาหรอกเอา
เฮอร์ล็อกเฮอร์ล็อก
อ่าเฮอร์ร็อก
หรอก
สำหรับผู้หญิงวัยทองนะครับสุภาพสตรีที่เสื่อมละนะครับ
ค่ะ
ต้องการให้ร่างกายกลับมาเปี้ยเสียเหมือนเดิม
ใช่ ใช่นะครับ
อืม
นะครับ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะคะ ซื้อ 2 กล่องในราคา 2,800 บาทนะคะแถมให้อีก
เออ
1 กล่อง
ถูก
นะนั่นคือโปรเป็น
เป็นสาม
3 กล่องในราคา 2,800 บาท
สามกล่อง
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอขอขั้นให้หลอกนิดนึงนะ
ทานได้ 3เดือน
ฮะ
อ่ะ
เวลาได้กี่ทีทีมงานครับ
ครับ
เหลือกี่ทีครับ
เหลืออีกแป๊บหนึ่งสัก
อีกแป๊บหนึ่งอ่า
แป๊บหนึ่งนะ
สองนาทีอ่ะ
ว่ามา
ตัวเฮอร์รอกเนี่ยต้องขอบอกนิดนึงครับว่าพี่ได้คุยเภสัช
ว่า
อือฮึ
ท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
เออจะบอกว่า พวกเพศที่สามเนี่ยที่กินพวกเอ่อเรียกว่าอะไรยาคุม
อืม เออ
อ่า
นะครับ การกินยาคุมมากๆเนี่ยทำให้ก่อเกิดเป็นมะเร็งหรือผลเอ่อเรียกผลเอฟเฟกต์ร่างกายในอนาคต
ครับ
อืม
ดังนั้นคุณกินยาคุมสักระยะหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยให้กินเฮอร์ล็อกตาม
แทน
อ๋อ
แทนยาคุมเลยจะดีที่สุดนะ
นะคะ
จะดี
ครับ
เพราะว่าสาวประเภทสองไม่ต้องท้อง
มาก
เพราะ
ใช่
ฮะ
ฉะนั้นทานยาคุมติดต่อกันบ่อยๆเนี่ยอันตราย
ครับ ใช่ถูก